I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีโรมาโนยืนยันครับลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวนิโคโลบาเรล่าเข้าสู่ทีม แต่เดี๋ยวนี้จะไม่ใช่ดีลราคาถูกสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนครับสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดที่สร้างความมั่นใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากว่าพวกเขานั้นกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าตัวนิโคโลบาเรล่าสตาร์กองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานไปร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่นักข่าวรายนี้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมขึ้นนำในเดี๋ยวนี้และมีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่จะได้ตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทัพหลังจากที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลได้ส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของนิโคโลบาเรล่ามาแล้วตั้งหลายครั้งโดยล่าสุดครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันถึงเรื่องนี้อีกครั้งนะฮะผ่านรายการ Give Me Sport โดยเขายืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในการแข่งขันที่ดีในดีลการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าโดยพวกเขานะครับมีโอกาสที่ดีมากกว่าทุกทีมในตอนนี้แต่ทว่าการย้ายทีมครั้งนี้อาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งแน่นอนว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะไม่ใช่การย้ายทีมที่มีราคาที่ถูกอย่างแน่นอน และเผลอๆนะฮะค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อาจจะเป็นราคาที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องคิดหนักกันเลยก็ว่าได้ ผมยืนยันได้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของนิโคโลบาเรล่าแบบจริงจังและค่าตัวจำนวน50ล้านปอนด์ที่ใครหลายคนคาดการณ์กันเอาไว้นั้นไม่น่าจะใช่ค่าตัวที่ทำให้ทางอินเตอร์มิลานยอมปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนซึ่งผมก็ยืนยันว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้จะไม่ใช่งานง่ายสำหรับลิเวอร์พูลและค่าตัวของนิโคโลบาเรล่าตามที่ประเมินเอาไว้นั่นน่าจะมีที่ไม่ต่ำกว่า70ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นค่าตัวระดับสูงที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาคิดหนักในดีลการย้ายทีมนักเตะรายนี้อีกครั้งแต่ก็เชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไม่คิดปัญหาเรื่องค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้แล้วก็ลิเวอร์พูลก็สามารถประสบความสำเร็จกับดีลนี้ได้อย่างไม่ยากนักและอย่างที่ผมบอกไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ว่าเจอร์เกนคล็อปนั้นชื่นชอบในตัวของนิโคโลบาเรล่าเป็นอย่างมากและลิเวอร์พูลก็มีนัดเจรจาครั้งสำคัญกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้อีกครั้งในสัปดาห์หน้าที่กำลังจะถึงนี้ดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลจะได้หรือไม่ได้ตัวนิโคโลบาเรล่าเข้าสู่ทีมนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้เลยดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะต้องติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในครั้งนี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับจับตาดูให้ดีๆสำหรับเดี๋ยวนี้ ลิเวอร์พูลสัญญาว่าจะขึ้นค่าจ้างให้กับเฟเดริโก เคียซ่าชนิดที่ยูเวนตุสไม่สามารถให้ได้ถ้าหากเขาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ เฟเดริโก เคียซ่านะครับกองหน้าทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสก็ได้กลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลเองก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มาแล้วอย่างยาวนานแต่สื่อบางกระแสก็บอกว่าลิเวอร์พูลมองเป็นแค่ข่าวเชื่อมโยงด้วยกันเท่านั้นแต่ไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้แต่อย่างใดจนล่าสุดได้มีการรายงานนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยินดีที่จะมอบค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับทางด้านของเฟเดริโก เคียซ่าถ้าหากกองหน้ารายนี้ตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งที่ถิ่นแอนฟิลด์ และจากข่าวที่ออกมาดังกล่าวนี้เองครับทำให้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความชัดเจนเป็นอย่างมากที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับและดีลนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ โดยรายงานนี้มาจาก Sport Media Set นะครับได้ออกมาอ้างว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้มาแล้วหลายครั้งและพวกเขาก็ได้บอกกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเฟเดริโก เคียซ่ารายนี้ไปว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมข้อเสนอเพื่อยื่นขอซื้อตัวของหน้ารายนี้เข้าสู่ทีมอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะมอบคะแนนระดับสูงชนิดที่ว่ายูเวนตุสไม่สามารถมอบให้กับเฟเดริโก เคียซ่าได้ให้พิจารณาเร็วๆนี้อีกด้วยซึ่งเชื่อได้ว่าถ้าหากข้อเสนอดังกล่าวนี้เดินทางมาถึงมือของเฟเดริโก เคียซ่าแล้วก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นข้อเสนอที่ทางเฟเดริโก เคียซ่าจะไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างแน่นอน โดยล่าสุดก็ตามรายงานจากทางด้านของซาลิสปอร์ตนะครับนั่นระบุไว้ว่าณตอนนี้ทางเฟเดริโก เคียซ่ารับค่าเหนื่อยของทางยูเวนตุสอยู่เพียงแค่ 54,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลสามารถมอบค่าจ้างที่สูงขึ้นให้กับนักเตะรายนี้ได้แบบสบายๆและจากข่าวลือที่ออกมานั้นในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นพร้อมแล้วที่จะมอบค่าเหนื่อยให้กับทางด้านเฟเดริโก เคียซ่าเพิ่มไปเป็น3เท่าตัวเลยทีเดียวหรือก็คือ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าหากทางเฟเดริโก เคียซ่าตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งแน่นอนว่าค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนี้ทางสโมสรยูเวนตุสไม่สามารถมอบให้ได้อย่างแน่นอนเราถือได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่อาจจะสูงที่สุดในสโมสรเลยก็ว่าได้ นอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังมีสโมสรอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับต่างที่กำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่าด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานว่านักเตะทีมชาติอิตาลีเฟเดริโก เคียซ่ารายนี้ไม่มีความคิดที่ย้ายไปค้าแข่งกับ2ทีมดังกล่าวนี้แต่อย่างใดฉะนั้นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมขึ้นนำในเดี๋ยวนี้ในทันทีโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเฟเดริโก เคียซ่านั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านปอนด์แต่ถึงนั้นนะครับก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลอาจจะพลาดการคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าเข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากยูเวนตุสสามารถขายดูซานวลาโฮวิชออกจากทีมไปได้เสียก่อนซึ่งณตอนนี้ทางยูเวนตุสกำลังเลือกว่าจะเก็บนักเตะคนไหนให้อยู่กับทีมต่อไปดีระหว่างเฟเดริโก เคียซ่ากับดูซานวลาโฮวิชนะครับ เสียเล่นปุ่นลิเวอร์พูลตกลงสัญญาเด็กเชลต้าได้แล้ว ลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวว่าเข้าใกล้ในการเซ็นสัญญาแข้งใหม่รายที่ 2 ประจำซัมเมอร์นี้ กับรายที่มีชื่อว่ากาบี้เวก้ากองกลางดาวรุ่งของเชลต้าบิโก้ที่สื่ออิตาลีปูดรายงานมาว่าบรรลุการทำข้อตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกับทางหงแดงได้เรียบร้อยแล้วเยอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลต้องผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ในหลายจุดหลังปล่อยแข้งชุดใหญ่ที่หมดสัญญาออกไปพร้อมกันถึง4รายและเพิ่งได้มารายใหม่แค่รายเดียวเท่านั้นก็คืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์มิดฟิลด์แชมป์โลกจากไบรตัน กันนั้นล่าสุดนะครับคอริเล่เดลเมซอสโจโนสื่อในดินแดนมักกะโรเนียระบุว่าลิเวอร์พูลเข้าใกล้ที่จะได้ตัวกับบี้เวก้าเข้าไปทุกขณะและมีความคืบหน้าล่าสุดก็คือการตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วที่ตัวเลขก็เหนื่อย 83,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แม้ว่านาโปลีครับทีมแห่งศึกกาโชเซียอิตาลีจะต้องการตัวดาวรุ่งสัญชาติกระทิงดุสเปนในวัย 21 ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่โอกาสของทีมแชมป์จากศึกกาโชเซียอิตาลีก็ดูเป็นรองทางฝั่งลิเวอร์พูลค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้ไปเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแต่ตัวกาบี้เวก้าก็พร้อมแล้วมาร่วมทีมหงแดงเพราะรับค่าจ้างในระดับที่สูงอย่างน่าพอใจและเชื่อว่าเป็นการเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่มากขึ้นหลังเคยลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนชุดเล็กมาตลอดนอกจากนั้นในเว็บไซต์สารานุกรมเสรีวิกิพีเดียยังมีผู้ใช้บางรายเข้าไปแก้ไขชื่อต้นสังกัดปัจจุบันของกาบี้เวก้าที่ลงเล่นกับเชลตาบิโก้ไปมากถึง 39 เกมและยิงได้ 11 ประตูในซีซั่นล่าสุดว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วด้วยแม้ดีลจะยังไม่มีความแน่นอนก็ตามนะฮะ แฟนหงส์ชักตาตั้งอีกรอบโรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลอาจจะไม่อยู่ในดีลการคว้าตัวกาบี้เวก้าเข้าสู่ทีมอีกต่อไปแล้วเพราะไม่กล้าสู้ราคา เมื่อตะกี้เป็นข่าวของทางฝั่งอิตาลีนะครับต่อมาเป็นทางฝั่งของโรมาโน่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษอาจจะต้องพบกับเรื่องสุดเซ็งเข้าสู่แล้วมาในเวลานี้เมื่อมีรายงานออกมาจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่สายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังตัดสินใจที่จะไม่ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวกาบี้เวก้าเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมองว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน 40 ล้านยูโรของกาบี้เวก้านั้นถือว่าแพงจนเกินไปสำหรับนักเตะที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่ 21 ปีและเพิ่งจะก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้ไม่นานซึ่งทางลิเวอร์พูลก็มองว่าพวกเขาน่าจะต่อรองราคานักเตะรายนี้ให้ลดลงมาได้มากกว่านี้ โดยล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดในวันนี้ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดโดยอัปเดตสถานการณ์ในดีลการย้ายทีมของกาบี้เวก้าในตอนนี้ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกาบี้เวก้าเข้าไปที่ทางสโมสรเชลตาบิโก้แต่อย่างใดในช่วงที่ผ่านมาและดูว่าลิเวอร์พูลอาจจะตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะไม่ยื่นข้อเสนอ 40 ล้านยูโรที่เท่ากับค่าฉีกสัญญาสำหรับดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลณตอนนี้จะไม่ได้เข้าใกล้ในการย้ายทีมของกาบี้เวก้าอีกต่อไปแล้ว และถ้าหากในสัปดาห์หน้านะครับสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะถอนตัวออกจากดีลนี้ไปแบบถาวรเลยก็มีความเป็นไปได้ผมขอยืนยันว่าณตอนนี้ทางสโมสรสิงห์บลูเชลซีได้เข้ามามีบทบาทในดีลการย้ายทีมของกาบี้เวก้าแบบเต็มตัวแล้วเพราะพวกเขาได้ทำการติดต่อโดยตรงกับเอเย่นต์ของนักเตะรายนี้ไปแล้วและหารือเรื่องการย้ายทีมนักเตะรายนี้มาแล้วหลายครั้งและเชลซีก็ยืนยันว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน40 ล้านยูโรนั้นมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขาเลยซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้ทางสโมสรเชลซีได้กลายเป็นทีมที่มาแรงในเดี๋ยวนี้ในทันทีและมีโอกาสที่จะเบียดลิเวอร์พูลคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือณตอนนี้สถานการณ์ของกาบี้เวก้ากับลิเวอร์พูลนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วโดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ยืนยันต่อไปว่า อีกเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปต่อกับดีลนี้ก็เพราะว่าพวกเขาประเมินแล้วนะครับว่ากาบี้เวก้านั้นอาจจะมีสภาพร่างกายที่เล็กจนเกินไปและไม่เหมาะสมกับการเป็นนักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลนั่นเพราะทางเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบนักเตะกองกลางที่มีสภาพร่างกายที่สูงใหญ่ดังนั้นเคเฟรน ตูรามและมานูโกเน่นั้นน่าจะเหมาะสมมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้เดินออกจากดีลนี้แล้วนะตอนนี้แต่ความชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะมีออกมากันให้เห็นในสัปดาห์หน้าดังนั้นก็ต้องรอความชัดเจนในเรื่องนี้อีกครั้ง ถึงจะสามารถสรุปความชัดเจนออกมาได้ โอเดการ์ดชี้เสมอหงส์จุดเริ่มต้นของความระส่ำของปืนใหญ่อาร์เซนอลจนแชมป์หลุดมือ มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลชี้เกมที่เสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลของเขานั้นระส่ำ จนกระทั่งพลาดท่าโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในท้ายที่สุด อาร์เซนอลนะครับจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งรองแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยพวกเขานำเป็นจ่าฝูงมาโดยตลอดแทบจะทั้งฤดูกาลแต่กลับมาพลาดท่าในช่วงแค่โค้งสุดท้ายของฤดูกาลจนถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าคว้าแชมป์ไปได้อย่างน่าเจ็บปวด โดยเกมที่มีผลอย่างมากนะครับที่ทำให้อาร์เซนอลฟอร์มสะดุดโอเดการ์ดที่ว่าเป็นเกมที่พวกเขาโดนลิเวอร์พูลไล่ตามตีเสมอ 2-2 ในช่วงท้ายเกมจากโรเบโต เฟอร์มิโนที่แอนฟิลด์เมื่อ 9 เมษายนนั่นเองจากนั้นพวกเขาก็ยังโยนแต้มทิ้งจากการไปเสมอกับเวสต์แฮมและเซาท์แฮมป์ตันต่ออีกขณะที่แมนเชสเตอร์เก็บชัยชนะรวดมันยากจริงโดยมีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นโอเดการ์ดกล่าวเราแข่งขันกับทีมที่เคยชนะมาทั้งหมดมันสูสีและแม้ในช่วงท้ายโดยเฉพาะใน3เกมที่เริ่มจากลิเวอร์พูลเราเสียโมเมนตัม มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจส่งผลต่อฤดูกาลเราใกล้เข้ามาแล้วและเราก็ต้องใช้ความผิดหวังเพื่อเข้าไปให้ใกล้ขึ้น ฤดูกาลหน้าเราจะลองดูอีกครั้งและหวังว่าเราจะดีขึ้นยิ่งไปอีก อยากมาพรีเมียร์ลีกโอซิเมนส่งเอเย่นคุยแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีวิกเตอร์โอซิเมนนะครับดาวซัลโวของศึกกัลโช่อิตาลีซีซั่นล่าสุด แบบท่าพร้อมย้ายสังกัดจากนาโปลีมายังพรีเมียร์ลีกโดยที่เอเย่นต์ของหงหอกชาวไนจีเรียได้นัดวันเวลาเจอกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและเชลซีเอาไว้แล้ว ชื่อของโอซิเมนถูกเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาพักใหญ่ซึ่งแม้ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรแต่ก็เป็นที่เชื่อได้ว่านักเตะพร้อมที่จะย้ายและมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นหน้าเต็มที่ล่าสุดนะครับซาซา ทาวเรรี่ผู้สื่อข่าวแถวหน้ายืนยันว่าเจ้าของ 31 ประตูในซีซั่นล่าสุดพร้อมแล้วที่จะย้ายออกจากนาโปลีที่อยู่ร่วมกันมา 3 ปีโดยมีเป้าหมาย 3 ทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองผู้ดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและเชลซี ข้อมูลของวิกเตอร์โอซิเมนจะเป็นประเด็นของตลาดนักเตะรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและลิเวอร์พูลต่างก็ได้นัดพบกับตัวแทนของนักเตะแล้วด้วยความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับดาวยิงเกลโชซิดาอิตาลี สัปดาห์หน้ามันจะเป็นจุดตัดสินของความต้องการของเขาต่อตัวเลือกต้นสังกัดใหม่ทั้ง 3 แต่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป้าหมายของโอซิเมนก็คือพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามนะครับค่าตัวของดาวยิงในวัย 24 ปีก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญเมื่อนาโปลีซื้อมาแพงตั้งแต่แรกนะครับในราคา 70 บวก 10 ล้านยูโรจากลิวเมื่อปี 2020 และเมื่อนักเตะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องพวกเขาจึงไม่ยอมขายออกแบบขาดทุนอย่างแน่นอนนะฮะ ขนลุกอีกครั้งเมื่อรายการ The Red Men TV ได้ทำการนำเสนอเรื่องราวและเส้นทางในการค้าแข่งของโรเบโต ฟิร์มิโนจากเริ่มต้นจนบรรจบกับสโมสรลิเวอร์พูลได้อย่างซึ้งมากเลยทีเดียวแน่นอนว่าในการเดินเรื่องราวที่ The Red Men TV จัดทำขึ้นมาจะมีเหล่าผู้คนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลทั้งในอดีตและปัจจุบันมากมายรวมไปถึงเหล่าตำนานนักเตะของสโมสรเช่นเดียวกันและในจังหวะหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ของเอียนรัตกองหน้าระดับตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลที่รับฉายาว่าเพชฌฆาตหน้าติดหนวดได้พูดประโยคหนึ่งถึงเฟอร์มิโนว่าสำหรับผมแล้วนะครับผมสามารถบอกได้เลยนะครับว่าบ๊อบบี้น่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลข 9ที่เก่งที่สุดเท่าที่สโมสรลิเวอร์พูลเคยมีมาแค่ประโยคเดียวเอียนรัตมันก็ทำให้ขนแขน stand up ขึ้นในทันทีเพราะเขาเองก็เป็นเบอร์ 9 ของสโมสรลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันการได้รับการยกย่องจากตำนานแบบนี้เชื่อได้ว่าบ๊อบบี้น่าจะดีใจอย่างมากและมันก็ทำให้เขารู้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกๆคนรักผู้ชายคนที่ชื่อโรเบโต เฟอร์มิโนคนนี้มากแค่ไหนนะฮะ แม่ลูกเหมือนกันเลยแม่เฟอร์มิโนบอน้ำตาแตกหลังได้เห็นสิ่งนี้จากเดอะค็อป แม่ของโรเบโต เฟอร์มิโนครับกองหน้าของลิเวอร์พูลที่กำลังจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาในทันทีที่ได้เห็นสิ่งที่เดอะค็อปทำให้กับลูกชายของเธอ แม่ของโรเบโต เฟอร์มิโนไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้เมื่อได้ยินแฟนๆของลิเวอร์พูลร้องเพลงที่อุทิศให้กับลูกชายของเธอทั้งนี้มักจะได้ยินบรรดากองเชียร์ในถิ่นแอนฟิลด์ร้องตะโกน CC Not หมายถึง Yes sir ในภาษาอังกฤษ อย่างภาคภูมิใจทุกครั้งที่เฟอร์มิโนอยู่ในสนามและนั่นก็ไม่ต่างอะไรกับเสียงบนท้องถนนที่แน่นอนว่าสามารถได้ยินก่อนชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของหงส์แดงเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี 2019 ซึ่งเกิดขึ้นที่สนามวันทัวร์โมโตโปลิโตโนในกรุงมาดริด กลุ่มกิจกรรมของสโมสรลิเวอร์พูลที่ใช้ชื่อว่า Boss Night ได้ทวีตคลิปของแฟนๆที่ร้องตะโกนเพื่อเป็นเกียรติแก่แข้งชาวบราซิลซึ่งต่อมาก็มีคนเอาไปให้มารีน่าแม่ของเฟอร์มิโนดูไม่นานนักน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาเมื่อได้เห็นคลิปเมื่อปี 2019 พวกเขากำลังร้องเพลงด้วยชื่อลูกชายของฉันมันสวยงามมากที่ได้ยินและเมื่อเราอยู่ที่นั่นมาเชลล่าเธอร้องไห้ขณะดูคลิปของน้องสาวของเธอฉันไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรสำหรับความรักและสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนทำให้มันทำให้ฉันพูดไม่ออกขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งนี้เธอกล่าวเริ่มขณะเดียวกันเฟอร์มิโนเองก็มีน้ำตาหลังจบเกมสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นที่ทราบกันทั่วไปในเวลานั้นว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์แต่แทบไม่มีใครประหลาดใจเมื่อตัวของนักเตะเองก็บอกล่วงหน้าก่อนเกมเสมอกับแอสตันวิลล่า 1-1 ว่าเขาคงจะร้องไห้หลังจากสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันหลังจากเกมผมร้องไห้ 100% เฟอร์มิโนกล่าวมันเป็นวันที่พิเศษสำหรับผมมันจะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกสำหรับผมและครอบครัวของผมวันต่อมาในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เฟอร์มิโนผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปยกย่องกองหน้ารายนี้เป็นอย่างมากในขณะที่เขากล่าวเริ่มว่านายฉลาดมากๆในด้านฟุตบอลในการฝึกซ้อมนายเป็นคนแรกที่เข้าใจการฝึกซ้อมมันเหมือนกับว่าพอได้เห็นครั้งหนึ่งนายก็ โอเคลุยเลยมันพิเศษจริงๆและมันก็ทำให้นายเป็นนักเตะในแบบที่นายเป็นด้วยเทคนิคทั้งหมด แต่มันสมองทางด้านฟุตบอลของนายนะน่าเหลือเชื่อมากๆนั่นคือส่วนดีทั้งหมดและทำให้นายเป็นผู้เล่นในแบบที่นายเป็น แต่แม้จะมีคำชื่นชมของเจอร์เก้นคล็อปแบบนั้นปรากฏว่าก็ยังไม่มีสโมสรไหนที่จะได้ตัวเฟอร์มิโนไปแบบฟรีๆแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีคนสนใจโดยมีสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเฟอร์มิโนในการย้ายทีมของดาวเตะชาวบราซิลรวมถึงบาร์เซโลนาเฟเนบาเช่และเอซีมิลานโดยเฟอร์มิโนดูเหมือนจะรอเวลาของเขาก่อนที่จะตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายและขั้นตอนต่อไปและดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะให้ความสำคัญกับการอยู่ค้าแข้งต่อไปที่ยุโรปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 25 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ